สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมังกรและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อการเงิน ชาวราศีมังกรการเงินของคุณเป็นอย่างไร ใบที่หนึ่งนะ การเงินของคุณเป็น ราชินีถ้วย แสดงว่าการเงินของคุณคือตอนนี้ อยากจะซื้อ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ราชินีถ้วยนะ เหมือนคุณต้องการอยากจะซื้อ อยากจะใช้เงินซื้อสิ่งของบางอย่างที่คุณรักที่คุณชอบนะ ใบที่หนึ่งนะ การเงินเป็นอย่างไร ต้องการซื้อบางสิ่งบางอย่าง ส่งผลอย่างไรกับคุณ ต้องไปจัดหามาให้ได้ ออก ออก ออกไปจัดหา ออกไปซื้อ เอามาเป็นของเราให้ได้ใช่ไหม อ่า แล้วคุณควรจะรับมือหรือต้องทำอย่างไร ต้องศึกษาให้ดีๆก่อน อ่า ศึกษาให้ดีๆก่อนนะ ดูก่อนนะ แนวโน้มทิศทางในอนาคต เสียเงินแน่นอน เสียเงินแน่นอน ราชินีเหรียญ โอเคละ ทีนี้เรามาดูกันว่าการเงินของชาวราศีมังกรเป็นยังไง พยากรณ์ได้ว่าราศีมังกรจะเสียเงินจากการซื้อของที่เราชอบใช่ไหม มีการจ่ายแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการจ่ายคุณก็คิดว่า ไอ้ที่จ่ายไปมันคุ้มค่า คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณอยากได้ อ่า คุณได้ คิดแล้ว ดูแล้วพิจารณาแล้วว่ามัน ควรจะได้มา ควรจะได้มา ควรจะได้มาครอบครอง เพราะฉะนั้นการเงิน เราก็พยากรณ์ได้ว่าราศีมังกรจะ มีการจ่ายเพื่อซื้อสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราต้องการ อย่างนี้เป็นต้น ง่ายไหม ไพ่มันอ่านง่ายนะ ไพ่มันออกมาค่อนข้างจะง่าย นะครับผม อันนี้ไง การเงินของคุณเป็นอย่างไร ราชินีถือถ้วยกำลังดูที่ถ้วยเลยนะ กำลังดูถ้วยเลย ฉันอยากได้ถ้วยใบนี้ ฉันอยากได้ ความรู้สึกดีทางใจอะ ราศีมังกรนะ ความรู้สึกดีทางใจ แสดงว่า อะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าอยากได้ อยากได้มาครอบครอง คุณพร้อมที่จะจ่าย อ่า ส่งผลให้คุณนี่ไงต้องออกเดินทางไปไขว่คว้า ต้องออกไปเอามาให้ได้ ได้แล้วก็มาครอบครองอย่างนี้ใช่ไหม เสียเงินแน่นอน เห็นไหมไพ่มันก็อ่านไปตามนี้ตามสเต็ปของมันนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ได้ยากวันนี้ ไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้ยากอะไรเลย ง่ายๆเลยการเงิน ให้ระวังเสียทรัพย์ ในการซื้อ สิ่งที่เราอยากได้ แค่นั้นเอง ไพ่ก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะ ไพ่ก็อยากจะเล่าแบบนี้ ก็เล่าแบบนี้ เพราะหัวข้อมันกว้างๆนะ การเงิน แค่นั้นเองมันไม่ได้เราไม่ได้ระบุเจาะจงว่าการเงินคำถามการเงินเป็นแบบไหน เราแค่คำถามกว้างๆว่าการเงินเป็นอย่างไร แต่ถ้าเราอยากรู้ลึก เจาะลึกเราก็ต้องดูรายละเอียดเป็นบุคคลไปเนาะ เราก็เจาะเป็นคำถามคำถามไป แต่ในกรณีนี้ราศีมังกรถ้าคุณมีเงินซื้อสิ่งที่คุณรักแสดงว่าการเงินคุณก็ไม่ได้ขาดอะไร ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน เพราะสามารถซื้อในสิ่งที่คุณต้องการได้จ่ายในสิ่งที่คุณต้องการได้เพราะฉะนั้น ปัญหาเรื่องการเงินไม่มีเลย นะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเราก็ได้ในสิ่งที่อยากได้แต่เวลาจ่ายคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะ จะได้ไม่เสียดายในภายหลังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ราชินีเหรียญก็คือ ไพ่บอกมาแล้วว่าคิดดีแล้วแหละว่าสิ่งที่ได้มามันคุ้มกับสิ่งที่จ่ายไป โอเคนะครับจบแล้วราศีมังกร ใครมีคำถามเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ